ยินดีต้อนรับทุกท่าน ตำนานจอมยุทธภูตถังซานภาค 5 Rebirth of Tang San การเกิดใหม่ของถังซาน ตอนที่ 382 อะไรอยู่ในไข่ ราชาอสูรคริสตัลกลับมาที่พระราชวังขนาดใหญ่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความครุ่นคิด เขาพึมพำกับตัวเองว่า คุณคิดจริงๆหรือว่าเขาเป็นคู่ที่เหมาะสม นั่นเป็นมนุษย์ นอกจากนี้คุณไม่คิดว่าต้นกำเนิดและความสามารถของเขาค่อนข้างพิเศษ ความสามารถบางอย่างไม่ได้เกิดจากสายเลือด เสียงไพเราะอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นเสียงผู้ชายหรือผู้หญิงแต่น่าฟังมาก มันเหมือนกับเสียงของราชามารคริสตัล เจ้าเองก็บอกแล้วเหมือนกันว่าอย่างไรเขาก็เป็นมนุษย์ แต่มนุษย์คนนี้น่าสนใจมาก ในความเป็นจริงฉันไม่ทราบว่าเขาผ่านการทดสอบของฉันจริงๆ เพราะเขาไม่ได้ละทิ้งเพื่อนร่วมทีมของเขา แต่เขายอมเสี่ยงชีวิตเพื่อท้าทาย ดังนั้นฉันจึงเลือกเขาโดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติและความสามารถ แต่ที่สำคัญที่สุดคือตัวละครของสายเลือด นอกจากนี้คุณไม่คิดหรือว่าความสามารถของเขาน่าสนใจ พลังทางสายเลือดที่ประทับตราอยู่ในร่างกายเขา การจำลองนี้แตกต่างกันมาก และไม่มีอะไรที่สามารถทำได้หลังจากทั้งหมดเป็นเพียงการจำลอง ไม่ใช่การมีอยู่จริง การจำลองในเวลาเดียวกันมันมีเพียง3ประเภทเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าเขาจะสามารถใช้ได้มากกว่า3ชนิด มันน่าสนใจ และบางทีมันอาจจะกลายเป็นทิศทางในอนาคต ราชาอสูรคริสตัลกล่าว ทางเลือกของเจ้าไม่เคยพลาดข้าเชื่อว่าครั้งนี้จะไม่ผิดพลาดเช่นกัน นั่นเป็นสิ่งที่จำเป็น คุณไปพักผ่อนเถิด ไม่ว่าจิ้งจอกเฒ่าจะครองโชคชะตาหรือมองอนาคตได้อย่างไร เขาเดาไม่ออกว่าข้าจะทำเช่นนี้ฮ่าฮ่าฮ่าวันนี้ถังซานกับสหายกูลี่ปีนเขาจบลงเร็วที่สุด อีกสองฝั่งยังต้องฝึกต่อไป ถังซานกับกูหลี่จึงไปรับตู้ไปก่อน จากนั้นก็ไปรับวูปิงจี้กับเฉิงจือเฉิง เมื่อพวกเขากลับมาถึงบ้านพักของพวกเขา ก็เป็นเวลาเย็นแล้ว ทุกคนเหนื่อยมาก และหลังจากรับประทานอาหารเย็นที่เรียบง่าย พวกเขายังคงกลับไปที่ห้องของพวกเขา เพื่อย่อยสิ่งที่ได้รับในวันนี้ ถังซานก็กลับมาที่ห้องของตนเอง อันที่จริงเขาไม่ได้เหนื่อย แต่การเผชิญหน้าในวันนี้มันส่งผลกระทบต่อเขาไม่น้อย แรงกดดันที่ราชาอสูรคริสตัลนำมาทำให้เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า สถานการณ์ของเขาอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขา ความรู้สึกนี้สำหรับเขาที่เคยเป็นราชาเทพนั้นไม่มีความสุขเลย เมื่อชีวิตของเขาถูกบีบไว้ในมือของคนอื่น มันเป็นความรู้สึกที่เจ็บปวดมากในฐานะผู้ที่เคยควบคุมทุกอย่าง ถังซานรู้ดีว่าเมื่อต้องเผชิญหน้ากับราชามารคริสตัลตัวจริง หรือจะเป็นราชามารอื่นๆในยุคปัจจุบัน ด้วยระดับวรยุทธ์ในปัจจุบันของเขาต่อให้ใช้พลังจิตศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าที่ฟื้นฟูขึ้นมาเล็กน้อย ก็ไม่มีทางมีโอกาสหลบหนีได้ตอนแรกเขายังสามารถยับยั้งจักรพรรดิหงฟีนิกซ์ของจักรพรรดิคริสตัลได้ แต่ถ้าเขาต้องต่อสู้จริงๆเขาแทบจะไม่มีโอกาสเลยตนเองคงต้องรีบแข็งแกร่งขึ้น อย่างไรก็ตามตอนนี้ตนสงบสติอารมณ์ลงแล้วนึกถึงความสามารถที่ราชามารคริสตัลได้ใช้ในตอนนั้น ส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นสายเลือดระดับหนึ่งเท่านั้นจึงจะมีพลังแข็งแกร่ง มีบ้างก็เป็นของตนเองแต่ถังซานมักจะสัมผัสได้รางๆว่า ความสามารถในการคัดลอกของราชามารคริสตัลมีอะไรผิดเพี้ยนไปบ้าง เป็นไปได้ไหมว่าเขาจะมีพลังทางสายเลือดทั้งหมดในโลกนี้ในเวลาเดียวกัน มันสามารถทำทุกอย่างได้จริงๆเหรอ แต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่สมจริงเลย เมื่อครั้งก่อนเป็นราชาเทพถังซานรู้ดีไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทพ พลังล้วนมีจุดสิ้นสุดไม่มีอะไรที่ทำได้จริงนั่นเป็นสถานการณ์ที่ไม่มีอยู่จริง แล้วขีดจำกัดของราชาอสูรคริสตัลอยู่ที่ไหนหรือว่าการคัดลอกของเขามีปัญหาอะไร ความลับนี้ต้องค้นหาด้วยตัวเองแน่นอนว่าไม่ใช่ตอนนี้ ตอนนี้เขาอ่อนแอเกินไปและเขาไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสืบเสาะหามัน เมื่อคิดได้เช่นนี้เขาก็หยิบวัตถุสองชิ้นที่ราชาอสูรคริสตัลมอบให้เขาในวันนี้ กระจกเล็กๆน้อยๆและไข่แปลกประหลาดที่มีลักษณะเป็นวงกลมอย่างสมบูรณ์ บทบาทของกระจกนั้นจักรพรรดิอสูรคริสตัลได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนแล้ว มันจำลองความสามารถและใช้งานได้เพียงครั้งเดียวถ้าต้องการใช้อีกครั้งจะต้องคัดลอกอีกครั้ง เมื่อกระจกกลมอยู่ในมือก็รู้สึกแปลกใจเล็กน้อยถังซานใช้พลังจิตสแกนวัสดุของมันเงียบๆแต่กลับพบว่านี่เป็นการดำรงอยู่ที่ตนเองไม่เคยเห็นมาก่อนจากประสบการณ์ของเขา ไม่รู้ว่ากระจกบานนี้ทำมาจากวัสดุอะไรมันแปลกมาก แต่นั่นก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ในเมื่อไม่สามารถหาที่มาได้ เช่นนั้นก็ต้องใช้มันก่อน แสงสีเงินกระพริบพลังทางสายเลือดของนกยูงค่อยๆก่อตัวขึ้นบนร่างกายของเขา เมื่อเขาใช้พลังจิตของเขาเพื่อชักนำแสงสีเงินเหล่านี้ไปยังกระจกกลมในมือของเขา ทันใดนั้นน้ำวนลวงตาก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของกระจกกลมมันเหมือนกับปลาวาฬที่กลืนกินมัน หลังจากนั้นไม่นานลวดลายสีเงินก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของกระจกคริสตัล ลวดลายเหล่านี้ปรากฏเป็นรูปนกยูงทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบ ถังซานอยากจะเติมพลังเข้าไปอีกแต่ก็ทำไม่ได้แล้ว พลังจิตถ่ายเทเข้าไปในกระจกคริสตัลพลันเกิดการสื่อสาร แสงสีเงินปรากฏขึ้นจากพื้นผิวถังซานชักนำพลังงานในกระจก แสงสีเงินกระพริบขึ้นเขาปรากฏตัวในห้องนั่งเล่นห่างออกไปหลายเมตร และแสงในกระจกคริสตัลก็สลายหายไปอย่างรวดเร็ว ช่างน่าพิศวงจริงๆสิ่งนี้มีแนวโน้มที่จะสามารถช่วยชีวิตได้ในช่วงเวลาที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคัดลอกอย่างถูกต้องและพลังทางสายเลือดที่มันสามารถใช้ออกมาได้ ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับพลังของผู้ฉีดเองนอกจากนี้ถังซานยังรู้สึกได้รางๆว่า ขีดจำกัดของกระจกคริสตัลนี้คือต่ำกว่าระดับเทพใช่ความสามารถของระดับเทพหรือสูงกว่านั้นไม่ควรที่จะประทับตราได้ มิเช่นนั้นนี่คงเป็นอาวุธระดับเทพชิ้นหนึ่งแล้วราชามารคริสตัลไม่อาจใจกว้างพอที่จะมอบอาวุธระดับเทพให้แก่ตัวเองได้ ถึงอย่างนั้นมันก็ถือได้ว่าเป็นสมบัติชิ้นหนึ่งยิ่งไปกว่านั้นเมื่อเทียบกับสรรพคุณของมันแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความหมายของมัน ด้วยกระจกบานนี้ในมือของตน ตามที่ราชามารคริสตัลกล่าวสายเลือดของเขาสามารถซ่อนเร้นไว้ได้ วันนี้ถังซานรู้สึกว่าเรื่องที่ควบคุมไม่ได้ที่สองแท้จริงแล้วคือราชามารคริสตัลคนนี้ดีต่อเขามาก ไม่เคยพบหน้ากันมาก่อนครั้งแรกที่ได้พบกันตนเองสามารถใช้ความสามารถได้หลากหลายอีกฝ่ายต้องตกใจเป็นแน่ ทว่ากลับไม่ได้ตำหนิอะไรมากมายกลับมอบของแทน มันเท่ากับเป็นการค้ำประกันให้ตนเองความหมายที่ดีนี้คืออะไร ทำไมจู่ๆถึงดีกับตัวข้าเองนักล่ะ เขาคือราชาอสูรอันดับหนึ่งแม้แต่ราชาองค์แรกก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะทำเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าข้อสงสัยนี้ไม่ใช่สิ่งที่สามารถตอบได้ในขณะนี้ บางทีเขาอาจเข้าใจในภายหลังและบางทีมันอาจเกี่ยวกับสิ่งอื่นๆคิดไปคิดมาสายตาของถังซานก็จ้องมองไข่ใบนั้น เปลือกไข่ใสทั้งตัวหากไม่ใช่เพราะราชามารคริสตัลเคยบอกกับเขาว่านี่คือไข่ บางทีถังซานอาจจะคิดว่านี่เป็นอัญมณีก้อนใหญ่และมันก็ดูราวกับอัญมณีที่มีความงดงามมาก ถังซานใช้วิชาเสวียนเทียนของตนเองพยายามสัมผัสถึงการมีอยู่ของมันอย่างระมัดระวัง แต่วิชาเสวียนเทียนของเขาเพิ่งจะถูกถ่ายเทเข้าไปก็หายวับไปอย่างเงียบเชียบราวกับวัวโคลนลงไปในทะเล ไม่มีแม้แต่ร่องรอยใดๆหลงเหลืออยู่ไม่เพียงแค่นั้น เมื่อเขาพยายามฉีดพลังจิตของเขาเข้าไปผลลัพธ์ที่ได้ก็เหมือนกันหมดหายไปโดยไม่มีร่องรอยใดๆสิ่งมีชีวิตที่เกิดในนี้คืออะไร แม้แต่ราชาอสูรคริสตัลก็ยังให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขนาดนี้ แล้วมันคืออะไร คงไม่ใช่ลูกหลานของราชาอสูรคริสตัลหรอกมั้ง ไม่ใช่ว่าเขาไม่สามารถให้กำเนิดลูกหลานของเขาเพื่อสืบทอดสายเลือดกลายพันธุ์ของเขาได้หรอกหรือ และต่อให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็จะไม่ปล่อยให้คนแปลกหน้าอย่างตนเองได้มาแบบนี้ หลังจากเล่นกับไข่ไปสักพักก็หาเบาะแสไม่เจอจริงๆ ถังซานจึงเก็บไข่ใบนี้กับกระจกคริสตัลในมือของเขา ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดเขารู้สึกเหมือนว่าตัวเองพลาดอะไรบางอย่างไป และแรงบันดาลใจที่ปรากฏขึ้นมาก็ทำให้เขาเหมือนจะจับอะไรบางอย่างได้ มันเป็นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ราวกับว่าเขาพลาดสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งนี้มีแนวโน้มที่จะนำผลประโยชน์ที่มหาศาลมาให้เขา แล้วนั่นมันคืออะไรกัน ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และทุกกำลังใจ